เมื่อ ซี ทีล้มแปะ เรามาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เหมือนมีน้ำมันหยด น้ำมันเครื่องหยด งอแน่ๆ อันนี้ผมก็โชคดีครับ ผมใช้แบบ แบบของนโปเลียน กระจกเก่า อะไรเนี่ย นโปเลียนใช้ มันเป็นกระจกของ เค เอส อาร์ ครับ พอดีผมมีผมก็เลยเอามาใส่ ไม่เป็นไร อันนี้ อันนี้เขาปรับได้อยู่แล้ว เริ่มจากถอดกิ๊บล็อกกันเลยครับ อืม หลุดมาแล้ว หลุดแล้วหนึ่ง ข้างในเป็นสปริงไฟสวิตช์ไฟเบรกนะครับ ก็ใช้คีม ปึ๊บ ปลดออกง่ายๆอย่างนี้ อะไรที่เกะกะแถวบริเวณเบรกนะครับ ก็ถอดออก
สะดวกมาก ใส่กลับไว้ที่เดิม ฝากไว้ก่อน นี่ก็เป็น อันนี้ลูกบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ แล้วก็เบอร์สิบเก้า สะดวกมากครับใช้ปืน
ก็ถอดฝาตัวนี้ เพื่อให้สะดวกนะครับ มีเป็นน็อตเกลียวปล่อยกับเป็น เป็น ตัวล็อกแบบพลาสติก ตัวล็อกแบบพลาสติกนะครับ ออกก็เราก็กดไปตรง ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม ตัวล็อกแบบพลาสติกนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ปึ้ง ก็ไม่ต้องไปกดแรงมากนะครับ แล้วก็มือล้วง นี่เขาก็จะออกมาเลยครับเนี่ย ถอดฝาออกนะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้เราต้องใช้ครีมทางแหวนนะครับ อุ้ย เอ้า เทคสี ครีม ทาง นี่ครับ ออกมาแล้วครับ เราได้ตัวนี้มาแล้วปึ๊บ นี่ครับ เราจะเปลี่ยน ด้วยตัวนี้ เพื่อให้เขาพับได้ ไหนๆก็รื้อแล้วเนาะ อัปเกรดซะเลย
แล้วก็ขัดรอยเพิ่ม หลังจากขัดเก็บรายละเอียดด้วยหินเจียนะครับก็ใช้แผ่นทองเหลือง เก็บรอยนะครับ
นี่นะครับ ฟุ้งฟิ้งสะอาดสะอ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดเอาคราบน้ำมันออกแล้วก็พ่นแลกเกอร์อีกรอบหนึ่ง เสร็จไปหนึ่งชิ้นครับ ขาเบรก ต่อไปนี้เวลาล้มมันก็จะพับแบบนี้นะครับ เหมือนพวกรถวิบาก เรียบร้อย ซึบ เท้างอครับ แล้วก็ เอาคลิปล็อกออกก่อนเลยครับ
ออกมาแล้วครับ
อุ้ย อันนี้ข้อควรระวังนะครับ ติดครับ เดี๋ยวถอดออกก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นรอยครับ
ถอดออกมาก่อน เออเป็นแผ่นพลาสติกติด เฉยๆนี่นะครับผมว่า ผมก็ไม่เคยถอดเหมือนกัน อ่ะออกมาแล้วครับ นั่น แค่นี้เอาออก แล้วก็ฮอนด้า ทีนี้ก็ไม่ติดอะไรครับ
เรียบร้อยครับ เพราะเนื่องจากน็อตตัวนี้มันดัน มันโดนพื้น แล้วก็ดันขึ้นไปนะครับ มันก็เลยงอ เดี๋ยว เราจะดัด กลับมาที่เดิมครับ งานครับ อ้าว ง่ายจังเลย เห็นไหมครับ เรื่องง่ายๆครับ กลับที่เดิม ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ ถอดออกเลยนะครับ นี่ครับ ชวิง มีน็อตแค่นี้นะครับ น็อตไม่ได้งอนะครับ นี่ครับ แผ่นล็อกแผ่นนี้อีกทีนะครับ แผ่นนี้ก็ไม่ได้งอนะครับ แต่ตัวที่งอคือตัวนี้ นี่ครับ แผ่นนี้ ก็เราดัดกลับไปที่เดิมแล้วนะครับ เป็นอันว่าเสร็จนะครับ เดี๋ยวกลับไปใส่บนรถ
นี่นี่ที่ทำอันนี้ ทำไมอ่ะทำให้มันพับได้ครับเวลาล้มเวลาทุกอย่างจะพับได้หมด จะเอาไปเลยอย่างเดียว ไปเลย นี่นะครับต่อไปนี้เวลาลมเจ๋ง ก็จะไม่งอ นี้ก็ใส่คืนกลับไปตามเดิม ตัวไม่นับ ห้องเดิมอย่างนี้ทำได้ไหม มันเป็นอะไรที่ใหม่มาก
โอเค เสร็จ เสร็จ การเช็คนะครับ เสร็จ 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 เสร็จครับ นี่นะครับ ด้านล่างผมจะไม่ได้ใช้ ของเดิมแล้วนะครับ ที่เป็นน็อตยาวๆ ผมจะเปลี่ยนเป็นน็อตตัวสั้น เรียบร้อยครับ หลังจากล้มแปะมา ก็ ตัวนี้งอนิดนึงก็เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เป็นแบบพับได้ ซื้อในเพจของพวกรถวิบากนะครับ อันหนึ่งประมาณร้อยหน่อยๆ ตัวนี้ก็เหมือนเดิม หลังจากที่เราดัดส่วนที่งอไปแล้วนะครับ เราก็ ใส่กลับไป แต่ผมไม่ได้ใส่ เซ็นเซอร์ไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็ ทุกอย่างก็เนียน กลับไปเป็นปกติ ส่วนข้างนี้เนี่ยผมคิดว่า อีกหน่อยอาจจะซื้อแบบพับได้หรืออาจจะหาแบบเปลี่ยนทั้งคันเกียร์เลยนะครับ ก็เลยไม่ได้ซื้อมา เดี๋ยวรอดู อี พี ต่อไปนะครับ ฝากติดตามผลงานของ Dirty Hand ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ